ชาเลนจ์ลดน้ำหนักปี 2024 นะครับจาก 0 ถึง 10 กิโลนะครับต้องทำอะไรบ้างนะครับตอนนี้ใครที่อยากเริ่มต้นลดน้ำหนักนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะเดี๋ยวอธิบายอย่างละเอียดเลยนะครับว่าเราจะต้องตั้งเป้าหมายยังไงระหว่างทางกว่าจะไปถึง 10 กิโลหรือ 5 กิโลหรือ 20 กิโลที่แต่ละคนตั้งใจไว้เนี่ยมันใช้ระยะเวลาเท่าไหร่แต่ละช่วงต้องโฟกัสอะไรบ้างและที่สำคัญเราจะสร้างกำลังใจให้ตัวเองยังไงเพราะบางคนเนี่ยตั้งเป้าหมายว่าเฮ้ยปีใหม่ฉันจะลดน้ำหนักแต่กว่า 70% เขาบอกเลยว่ามักจะล้มเลิกภายในเดือนกุมภาพันธ์นะครับแต่บอกเลยว่าถ้าชมคลิปนี้จบนะคุณทำได้ยันสิ้นปีเลยแล้วไม่กลับมาโยโย่ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับสวัสดีครับผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตคิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกหนึ่งครั้งนะครับนะเราสวัสดีปีใหม่กันในคลิปที่แล้วไปเนาะคราวนี้หลายคนบอกว่าคุณหมอคะอยากได้กำลังใจอ่ะนะวิธีการคุณหมอหนึ่งให้ไว้เยอะมากๆแล้วนะคะในเพจเนี่ยในช่องเนี่ยแต่อยากได้กำลังใจนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยกำลังใจเยอะแน่นอนเนาะแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูวิธีการนะเดี๋ยวเรามาทำตามธรรมเนียมกันก่อนก็คือมาแสดงความยินดีกับเพื่อนๆของพวกเรานะครับนะขอแสดงความยินดีกับอีก3ท่านนะ3ท่านเนี่ยเพิ่งเริ่มลดน้ำหนักบางคนลดไปแค่ไม่ถึง1สัปดาห์นะเข้ากลุ่มเรียน VIP ของหมอหนึ่งไปบางคนเนี่ย1เดือนเกิดความเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับที่หมอหนึ่งเอาผลลัพธ์มาให้ดูแบบนี้บ่อยๆเนี่ยอยากให้ทุกคนเห็นแล้วก็เชื่อนะคือบางคนเนี่ยวิธีการเยอะมากฟังมาหลายหมอมากๆฟังหมอหนึ่งมาหลายคลิปด้วยแต่ยังไม่กล้าลงมือทำเพราะกลัวว่าตัวเองจะทำไม่ได้อย่ากลัวนะทุกคน3คนที่เห็นอยู่ตรงนี้ทุกคนกลัวเหมือนกันหมดเลยตอนแรกแต่พอเราลงมือทำแล้วผ่านไป3วันร่างกายเราเกิดความเปลี่ยนแปลงอ่ะมันจะเริ่มเห็นแล้วเฮ้ยทำได้นี่หว่าเห็นไหมอย่างคนแรกเนี่ยลดไป1สัปดาห์เป็นไงท้องล่างลด 1.5 นิ้วขาลด1นิ้วดีใจไหมดีใจพอถึงแบบนี้ปั๊บเราจะรู้แล้วว่าเฮ้ยสัปดาห์ที่2ฉันสู้เต็มที่เลยเพราะอะไรเพราะพอลงมือทำปั๊บความกลัวมันหายไปเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยังไม่ลงมือทำความกลัวมันอยู่ในหัวเราว่าเราจะทำได้ไหมมันไม่มีประโยชน์เลยนะครับอีกคนนึงเนี่ยนะเข้าเรียนกับหมอหนึ่งไป6วันเอาเทคนิคหมอหนึ่งไปใช้ยังไม่ชั่งน้ำหนักเลยเพราะอยู่ในช่วงประจำเดือนคือต้องบอกแบบนี้นะครับใครที่เป็นคุณผู้หญิงในวัยเจริญพันธุ์แล้วอยู่ในช่วงที่มีประจำเดือนช่วงนั้นเนี่ยน้ำหนักเรามันจะขึ้นนะถ้าใครไม่มีความรู้ในการลดน้ำหนักนะก็จะจิตตกมากเลยคุณหมอลดไป2กิโลแล้วทำไมประจำเดือนจะมาน้ำหนักมันขึ้นไอ้น้ำหนักที่ขึ้นน่ะมันเป็นน้ำหนักของน้ำเพราะร่างกายเรามันจะบวมน้ำในช่วงประจำเดือนเนาะเพราะฉะนั้นก็ไม่แนะนำให้ชั่งน้ำหนักในช่วงนั้นประจำเดือนมาแล้วสัก1สัปดาห์ก็ชั่งน้ำหนักและวัดสัดส่วนด้วยนะเราจะได้รู้ว่าร่างกายเราเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับเขาบอกว่ายังไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะเพราะประจำเดือนจะมาแต่หยิบเสื้อผ้าชุดเก่ามาใส่เป็นไงหลวมขึ้นเยอะเลยค่ะถ้าแสดงว่ามันหลวมขึ้นก็แสดงว่าเราผอมลงแม้น้ำหนักเราจะลดไม่เยอะก็ตามเพราะมันอาจจะมีช่วงบวมน้ำได้นะครับการที่น้ำหนักของเราเนี่ยมันลงน้อยไม่ได้หมายความว่าเราไม่ผอมถ้าสัดส่วนเราลดเพราะมันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่หมอหนึ่งเคยบอกไปว่าถ้าเราจะลดน้ำหนักเราต้องรู้ว่าการที่เราก้าวขึ้นไปอยู่บนตาชั่งมันมีน้ำหนักของน้ำ ซึ่งร่างกายของคนเราอ่ะน้ำหนัก 100% เป็นน้ำหนักของน้ำ 60-70% เลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าน้ำเรามันเปลี่ยนแปลงไปสัก 1-2 ลิตร หรือ 1-2 กิโลเนี่ยมันก็ทำให้น้ำหนักเราเปลี่ยนได้ โดยที่สัดส่วนอาจจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนอ่ะบอกไม่ได้เลย เพราะมันเป็นแค่สัดส่วนของน้ำเนาะ เพราะฉะนั้นเวลายืนบนตาชั่งมันก็จะมีสัดส่วนของน้ำไขมันกล้ามเนื้อกระดูก อาหารคงค้างอุจจาระเยอะแยะไปหมดเลยอย่าดูแต่น้ำหนักเนาะนะครับ แล้วก็อีกคนนึงบอกว่าแม่บ้านที่มาทำความสะอาดบ้านเดือนละ1ครั้งเขาไม่ค่อยได้เจอเราบ่อยๆเพราะเขาเห็นเราเปลี่ยนแปลงไปเป็นไงเอวลด2นิ้วน้ำหนักลด7โลเขาทักเลยนะ โอเคเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าคุณเริ่มต้นลดน้ำหนักตั้งแต่วันนี้อีก1สัปดาห์อีก1เดือนยังไงก็เปลี่ยนแปลงเนาะนะครับก็แสดงความยินดีกับเพื่อนๆ3ท่านนี้ด้วยนะครับนะคราวนี้มาดูสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ challenge ลดน้ำหนักปี 2024 นะครับเอาง่ายๆบางคนตั้งเป้าไว้5โลบางคนตั้งเป้า10โลบางคนตั้งเป้า20โลหมอหนึ่งตั้งง่ายๆแล้วกันเอาสัก10โลเดี๋ยวจะเขียนให้ดูว่าระหว่างทางเราจะต้องเจออะไรบ้างนะครับเนาะ อ่ะจาก0ไปถึง5กิโลแล้วก็ไปถึง10กิโล สิ่งที่เราจะต้องเจอบอกเลยว่าเวลาลดน้ำหนักหลายๆคนอยากลดน้ำหนักปั๊บวันรุ่งขึ้นทำเลยทำทุกอย่างเท่าที่ฟังมาจาก YouTube ฟังมาจากหลายๆหมอเสร็จปั๊บทำไปได้1สัปดาห์ล้มเลิกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะข้อที่1เราไม่เคยตั้งเป้าหมายเลยไอ้ณกิโลที่0ที่เรายังไม่ได้เริ่มต้นลดน้ำหนักน่ะไอ้ณจุดเริ่มต้นของเราเนี่ยอันเนี้ยสำคัญที่สุด คนเราจะลดน้ำหนักได้จะต้องมี3อย่างใครเรียนอยู่ในกลุ่มเรียนลดน้ำหนักกับหมอหนึ่งจะรู้ว่าหนึ่งพูดตั้งแต่บทแรกและย้ำตลอดเลยว่าเราเรียกมันว่าสามเหลี่ยม Healthy Hero ถูกไหม คนจะลดน้ำหนักได้อันที่1คุณต้องมีความรู้ที่ถูกต้องก่อนซึ่งจริงๆต่อให้ใครไม่ได้เป็นนักเรียนของหมอหนึ่งในช่อง YouTube ก็มีความรู้ฟรีให้ดูเยอะมากถูกไหมนะครับอันที่2คือคุณต้องมีความเชื่อ หลายคนไม่เชื่อเลยไม่ลงมือทำทำยังไงเราถึงจะเชื่อว่าเราทำได้ดูคนที่เขาลดได้บ่อยๆเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นคนที่เขาลดได้เหมือนหมอหนึ่งเนี่ยทุกคลิปก่อนเริ่มคลิปหมอหนึ่งจะเอาคนที่ลดได้มาให้ดูคุณจะได้เชื่อว่ามันมีคนที่ลดได้อยู่บนโลกนี้เยอะมากไม่ใช่ว่าเรามองเห็นแต่คนรอบตัวว่ามันมีแต่คนลดไม่ได้เราก็จะเชื่อว่าเราคงทำไม่ได้ไม่ใช่ หลายคนที่ติดตามช่อง Facebook ของหมอหนึ่งอยู่ด้วยนะครับก็จะรู้ว่ามีนักเรียนอยู่ท่านหนึ่งนะหมอหนึ่งจำได้เลยว่าชื่อคุณแก้วคุณแก้วเนี่ยทำไมหมอหนึ่งถึงจำคุณแก้วได้ทั้งๆที่คนที่หมอหนึ่งลดน้ำหนักให้เนี่ยมีเยอะมากเป็นหมื่นๆคนแต่คุณแก้วหมอหนึ่งจำได้แม่นเลยเพราะคุณแก้วเป็นเปรียบเสมือนเป็นครูของผมแล้วก็เป็นครูของนักเรียนท่านอื่นๆด้วยเพราะคุณแก้วทักมาบอกผมหลังไมค์ว่า คุณหมอคะแก้วเนี่ยลดน้ำหนักได้เพราะคุณหมอเลยนะแต่แก้วไม่เคยบอกคุณหมอเลยว่าแก้วมีข้อจำกัดก็คือขาสองข้างเนี่ยไม่สมบูรณ์ตั้งแต่กำเนิดคุณลองนึกภาพวันนี้คุณอยากลดน้ำหนักอ่ะแต่ว่าคุณขี้เกียจออกไปวิ่งคุณขี้เกียจออกไปเดินอ่ะในขณะที่อีกคนนึงอ่ะเขามีความเชื่อว่าเขาต้องทำได้แต่ความที่ร่างกายของเขาไม่สมบูรณ์ขาสองข้างเขาไม่สามารถจะออกไปวิ่งเหมือนคนปกติได้ แต่เฮ้ยคุณแก้วผอมได้อะเพราะอะไรเพราะเขาเชื่อมั่นว่าเขาจะทำได้เราออกกำลังกายส่วนล่างไม่ได้เราก็ออกส่วนบนแล้วก็ไปเน้นปรับอาหารเอาพอเห็นภาพไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องเห็นก่อนว่าคนที่เขามีข้อจำกัดเยอะกว่าคุณคนที่เขาน้ำหนักเยอะกว่าคุณคนที่เขาเวลาน้อยกว่าคุณเขายังสามารถผอมได้ดังนั้นแค่คุณเริ่มต้นตัดสินใจว่าเอาว่าวันนี้ฉันจะทำนะคุณก็ผอมได้มันอยู่ที่ความเชื่อล้วนๆเลยและสุดท้ายนะครับหมอหนึ่งบอกว่าเลยว่ามันอยู่ที่เพื่อนหรือคำว่าสภาพแวดล้อม ใครที่ลดน้ำหนักได้โดยที่หมอหนึ่งลงคลิปอะไรก็ดูครับยกมือนะยกมือในใจหรือยกมือหน้าทีวีก็ได้นะยกมือหน้ามือถือก็ได้นะผมอาจจะไม่เห็นแต่ผมรับรู้นะว่า หลายๆคนที่เขาผอมเพราะอะไรรู้ไหมบางคนก็บอกว่าหมอหนึ่งพูดหลายคลิปบางคลิปก็ซ้ำไปซ้ำมาวนพูดซ้ำๆว่าระบบพลังงานมี2ระบบแต่คุณเชื่อไหมการที่คุณฟังซ้ำๆอ่ะมันทำให้คุณอ่ะมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆโดยที่คุณไม่ต้องมานั่งจดแล้วก็อ่านมันทำให้คุณอยู่ในบรรยากาศที่เหมาะสมอย่างน้อยการที่นั่งฟังผมวันละ 15-20 นาทีหรือบางคนเนี่ยเก่งมากนะนั่งย้อนฟังคลิปเก่าๆจนหมดอ่ะมันทำให้ณบางวันที่เรากำลังออกกำลังกายอยู่เหมือนมีผมเป็นเพื่อนมันเป็นการสร้างบรรยากาศที่เหมาะสมว่าเฮ้ยคนอื่นไม่ลดน้ำหนักกับเราไม่เป็นไรวะแต่ไอตอนที่เราออกกำลังกายตอนเย็นอ่ะเหมือนมีหมอหนึ่งอยู่เป็นเพื่อนอันเนี้ยคือการสร้างบรรยากาศที่เหมาะสมเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก่อนที่คุณจะเริ่มต้นเนี่ยความรู้ผมเชื่อว่าคุณมีอยู่แล้วแหละแต่คุณต้องมีความเชื่อแล้วก็มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมด้วยและสิ่งสำคัญที่สุดก่อนเริ่มต้นคุณจะรู้ได้ยังไงว่าคุณเก่งหรือไม่เก่งคุณจะรู้ได้ยังไงว่าคุณทำได้ดีหรือไม่ดีเราต้องมีการเปรียบเทียบนะและการเปรียบเทียบที่ดีที่สุดอย่าชั่งแต่น้ำหนักอย่างเดียวนะการชั่งน้ำหนักอย่างเดียวเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยติดกับดัก หมอหนึ่งบอกไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าบางคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยประจำเดือนจะมาน้ำหนักจะขึ้น 1-2 กิโลบางทีเราลดไปแล้วต้นเดือน2กิโลประจำเดือนจะมาน้ำหนักกลับไปเท่าเดิมแล้วเราจิตตกแล้วทำไมร่างกายเราไม่เปลี่ยนแปลงเลยอ่ะแต่พอวัดสัดส่วนปั๊บเอาชุดเดิมมาใส่อ่ะชุดเดิมเปลี่ยนเลยนะเฮ้ยแสดงว่าเราผอมลงนี่นะแต่มันมีเหตุผลที่น้ำหนักมันไม่ลงหรือน้ำหนักอยู่ดีๆมันเด้งกลับขึ้นไป พอเห็นภาพเปล่า พอเรามีการเปรียบเทียบที่ถูกต้องเรามีความรู้ในการเปรียบเทียบที่ถูกต้องเราจะไม่จิตตก โอเคไหมครับตรงนี้สำคัญเนาะเพราะฉะนั้นต้องวัดสัดส่วนด้วย ซึ่งเวลาวัดสัดส่วนหมอหนึ่งบอกเลยนะว่าควรใช้สายวัดนะไอ้พวกเครื่องชั่งต่างๆที่คุณแบบปีใหม่อยากให้ของขวัญตัวเองเป็นเครื่องชั่งวัดมวลต่างๆผมเคยซื้อมาแล้วและผมบอกเลยว่าถ้าคุณศึกษาลงไปลึกๆนะแต่ก่อนตอนหมอหนึ่งยังไม่มีความรู้หมอหนึ่งก็ซื้อแต่ถ้าเรามีความรู้เราจะรู้ว่าไอ้เครื่องชั่งธรรมดาเนี่ยมันเป็นการปล่อยกระแสไฟฟ้าประจุไฟฟ้าเข้าไปแล้วก็ผ่านน้ำในร่างกายแล้วไปวัดสัดส่วนของน้ำกับสัดส่วนของไขมันแล้วเกิดการคำนวณออกมาว่ากล้ามเนื้อกี่เปอร์เซ็นต์น้ำกี่เปอร์เซ็นต์ไขมันกี่เปอร์เซ็นต์แต่ถ้าไม่ใช่เครื่องที่แบบวัดในพวกฟิตเนสที่เขามาตรฐานเยอะๆในโรงพยาบาลนะที่มันมีแขนจับด้วยมันจะเป็นการเฉลี่ยเฉพาะกล้ามเนื้อไขมันน้ำส่วนล่างของร่างกายของคุณถ้าคุณอยากได้ค่าที่มันค่อนข้างมั่นคงแม่นยำคุณต้องมีเครื่องที่มันจับมือเป็น4แกนด้วยแล้วก็ไม่ได้เหมาะกับการวัดทุกวันด้วยนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะแต่ละวันมวลน้ำในร่างกายของคุณมันก็ไม่เท่ากันบางวันกินน้ำเยอะบางวันกินน้ำน้อยบางวันปัสสาวะเยอะปัสสาวะน้อยบางวัน อาหารเปลี่ยนแปลงในร่างกายเห็นภาพเนาะมันเหมาะจะชั่งแค่ 1 เดือนครั้งหนึ่งอะแล้วอย่างพวกน้ำหนักกับสัดส่วนก็ควรจะวัดแค่ 1 สัปดาห์ครั้งหนึ่งด้วยซ้ำโอเคเปล่านะครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นคราวนี้พอเราจะเริ่มลดน้ำหนักวันแรกๆเราควรทำอะไรบ้างหมอหนึ่งค่อยๆเดินเราค่อยๆเดินไปพร้อมๆกันนะ 1-2 กิโลแรกผมบอกเลยนะลดง่ายมากๆโดยที่ยังไม่ต้องออกกำลังกายยังไม่ต้องไปปรับอาหารอะไรวิลิศมาหราเลย 1-2 กิโลแรกจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายเขาพร้อมจะเอาไขมันส่วนเกินออกอยู่แล้วยิ่งใครน้ำหนักเริ่มต้นเยอะการลด 1-2 กิโลใน 1 สัปดาห์แรกง่ายมากๆนะครับให้เข้าใจเรื่องระบบพลังงานก่อนใครที่เคยฟังแล้วก็ย้ำเนี่ยย้ำอีกแล้วนะระบบพลังงานมี2ระบบคือใช้น้ำตาลกับแป้งหรือไม่ก็ใช้ไขมันเป็นพลังงานหลักเพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าใจว่าที่ผ่านมาคุณอ้วนคุณอ้วนเพราะคุณกินน้ำตาลกับแป้งเยอะเพราะร่างกายเรานะถ้ามันมีน้ำตาลกับแป้งมันใช้น้ำตาลกับแป้งก่อนแล้วไอ้ส่วนที่มันใช้ไม่หมดคือพูดง่ายๆเราชอบกินน้ำตาลกับแป้งเยอะเกินไปไงกว่าที่ร่างกายต้องการใช้ไม่หมดปั๊บเอาไปสะสมสะสมในรูปอะไรสะสมในรูปไขมันเพราะฉะนั้นถ้าอยากผอมทำย้อนกลับครับทำยังไงก็ได้ให้ไม่มีน้ำตาลกับแป้งไปสะสมเป็นไขมัน เราก็ต้องกินน้ำตาลกับแป้งน้อยๆพอน้ำตาลกับแป้งไม่มีให้ไปสะสมและร่างกายมีพลังงานจากภายนอกใช้ไม่พอมันก็ไปเอาไขมันมาใช้ไงเห็นภาพเปล่าเพราะฉะนั้นช่วง 1-2 วันแรกไม่ต้องทำอะไรเลยเปลี่ยนเครื่องดื่มก่อนนะเปลี่ยนเครื่องดื่มเป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีน้ำตาลก่อนใครที่อยาก challenge แล้วแบบฟังหมอหนึ่งมาเยอะมากแล้วแต่ไม่รู้จะเริ่มจากอะไรอย่าไปทำหลายๆอย่างพร้อมกันนะใครที่อยู่ในกลุ่มเรียนลดน้ำหนักกลุ่ม VIP กับหมอหนึ่งจะรู้ว่าผมไม่เคยสอนให้ใครทำทุกอย่างพร้อมกันวันเดียวเราควรจะต้องแบ่งทำนะในกลุ่มเนี่ยผมมี21บท21วันให้ทำอ่ะเพราะอะไรคุณควรจะต้องรู้ว่าวันที่1ปรับแบบนี้แล้วเกิดอะไรกับร่างกายเราจะได้เข้าใจร่างกายของเราอ๋อพอปรับแบบนี้เสร็จวันรุ่งขึ้นมันหิวค่ะคุณหมอมันหิวเพราะอะไรบทถัดไปค่อยๆแก้อ๋อต้องกินโปรตีนแบบนี้เราถึงจะหายหิวกินแบบนี้พอจะหายหิวเสร็จปั๊บแล้วผักผลไม้แป้งปรับยังไงเวลาการทานปรับยังไงออกกำลังกายปรับยังไงมันควรจะค่อยๆปรับไปทีละอย่าง เพราะฉะนั้น แรกๆวันแรกๆเลยให้เริ่มปรับจากเครื่องดื่มก่อนคุณเชื่อไหมปรับแต่เครื่องดื่มคนน้ำหนักเยอะๆนะ1สัปดาห์หรือ7วันนะพุงยุบ 1-2 กิโลเลยบางคนชั่งน้ำหนักอาจจะดูเปลี่ยนแปลงไม่เยอะแต่อย่างที่บอกวัดสัดส่วนเสร็จปั๊บหน้าท้องลด2นิ้วเพราะไขมันที่มันจะหายไปก่อนมันคือไขมันที่อยู่ในช่องท้อง ร่างกายเรามันฉลาดมันคงไม่เอาไขมันที่เหนียงไปออกก่อนถูกไหมครับเพราะมันไม่ได้อันตรายแต่ไขมันที่อันตรายคือไขมันที่มันอยู่ตามตับตามอะไรพวกเนี้ยมันจะเอาออกก่อนใครที่เคยดูคลิปเกี่ยวกับไขมันพอกตับของหมอหนึ่งจะรู้เลยว่านักเรียนของผมนะลดน้ำหนักไปนะต่อให้ลดไปได้ยังไม่เยอะแบบโอ้โหเคยหนัก50ตอนนี้หนัก90แล้วยังไม่กลับไปหนัก50ไขมันพอกตับจะไม่หายไหมไม่ใช่นะคนที่หนัก50แล้วไปหนัก90ลดไปแค่ 5-10 โลแรกไปเหลือ80ไขมันพอกตับก็หายไปเยอะมากๆจนใกล้จะหายไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นสุขภาพดีไม่ยากหรอกแต่ต้องเริ่มต้นวันนี้ไงนะครับเพราะฉะนั้นขั้นแรกก็ปรับเครื่องดื่มก่อนพอคุณปรับเครื่องดื่มเสร็จนะช่วงถัดมาเนี่ยค่อยๆไปปรับอาหารเวลาปรับอาหารมันก็มีอยู่แค่3อย่างที่คุณต้องรู้นะอันที่1มีอะไรบ้างอันที่1มีโปรตีน โปรตีนเนี่ยสำคัญมากๆเพราะ มันคือสิ่งที่กินแล้วอิ่ม อย่างอื่นกินยังไงก็ไม่ค่อยอิ่มหรอก แต่โปรตีนคือสิ่งที่กินแล้วอิ่ม หมอหนึ่งมีคลิปเกี่ยวกับโปรตีนนะครับนะ ละเอียดมากๆไปย้อนดูในช่องได้เนาะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับนะ ว่าเราต้องปรับโปรตีนยังไงบ้าง บางคนยังไม่รู้เลยว่าโปรตีนเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรบ้างกินจากอะไร ไม่ต้องกังวลนะ ของพวกเนี้ยไม่มีใครรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เราต้องค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ ก็เช่น เนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่ว เต้าหู้นะครับ เทมเป้ โปรตีนมันก็จะมีจากทั้งพืชทั้งจากสัตว์เนาะ เราก็ค่อยๆไปเรียนรู้กันไปว่าต่างคนต่างมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง แต่โปรตีนสำคัญเนาะ เพราะมันเอาไว้สร้างกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อเปรียบเสมือนเตาเผาพลังงานของร่างกาย ถ้าคุณกล้ามเนื้อน้อยกว่ามวลกล้ามเนื้อที่ร่างกายควรจะมี มันก็จะทำให้การเผาผลาญพลังงานของคุณในระยะยาวไม่ดี แล้วก็พอกลับไปกินเยอะก็โยโย่ได้ เพราะนั้นโปรตีนสำคัญ อันถัดมาคือแป้ง คุณต้องค่อยๆเรียนรู้แป้ง ซึ่งในช่องหมอหนึ่งก็เคยพูดเกี่ยวกับแป้งสำหรับคนที่จะเริ่มต้นลดน้ำหนักไว้แล้วด้วย ส่วนใครที่อยู่ในกลุ่ม VIP แล้วจำไม่ได้แล้วว่าแป้งนับยังไง ให้ไปดูบทที่ 5 ถึงบทที่ 8 นะ ไปดูซ้ำนะ และในช่วงต้นปีนี้เดี๋ยวจะมีอัปเดตเพิ่มให้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องไขมันด้วยนะ อันนี้สำคัญมาก ส่วนโปรตีนเคยอัปเดตไปแล้ว ไปย้อนดูได้ท้ายบทที่ 3 นะครับ เนาะ ส่วนแป้งก็เช่นอะไรบ้าง ข้าวเส้น ขนมปัง ผักหัวต่างๆ ผลไม้นะครับ มี 2 ชนิดแยกยังไงนะครับ แป้งมีทั้งแบบเชิงเดี่ยวกับเชิงซ้อน เชิงซ้อนก็คือมีใยอาหาร เพราะนี่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของแป้งเนี่ยมันจะมีเรื่องของใยอาหารที่คุณต้องรู้จัก ทำไมลดน้ำหนักต้องมีใยอาหารอยู่ในนั้น เคยได้ยินไหมเขาบอกว่าถ้าอยากลดน้ำหนักให้กินข้าวกล้องดีกว่าข้าวขาว เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าข้าวกล้องเนี่ยมันมีใยอาหารอยู่ด้วย การที่คุณมีใยอาหารอยู่ มันจะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยดูดซึมน้ำตาลช้าลง พอน้ำตาลถูกดูดซึมช้าลง มันก็เอาไปเปลี่ยนเป็นไขมันได้ช้าลงด้วย เพราะฉะนั้นการกินใยอาหารก็เลยดีกว่า แต่บางคนบอกว่าเราซื้ออาหารกินอ่ะร้านเขาไม่มีข้าวกล้องขายไม่ยากครับ เราก็เอาใยอาหารบวกเข้าไปในข้าวขาว ใยอาหารหาได้จากอะไรบ้าง หาได้จากผักไง ก็กินผักพร้อมข้าวขาวก็ได้ ก็เป็นการประยุกต์เอาก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนพวกไขมัน ไขมันก็ยังกินได้นะ ไม่ได้บอกว่ากินไม่ได้นะ แต่ถ้าเราจะใช้ชีวิตปกติแบบคนไทยที่ยังกินข้าวอยู่บ้าง กินแป้งอยู่บ้าง เราไม่สามารถจะกินของมันของทอดโดยที่เราเนี่ยไม่จำกัดเลยเป็นไปไม่ได้ แต่วิธีง่ายๆของหมอหนึ่งผมบอกเลยว่าทุกวันเนี่ยอย่างเมื่อวานผมเพิ่งไปกินหมูกระทะไปกินชาบูมาเอง วันไหนที่เรากินหมูกระทะชาบูกินสันคอกิน3ชั้นมันๆวันนั้นเนี่ยเราจะลดการกินแป้งลง เลี่ยงน้ำจิ้มหวานๆเลี่ยงน้ำซุปที่มันใส่พวกชูรสมาใส่พวกน้ำตาลมา แค่เนี้ยเราสามารถกินของมันของทอดได้ละโดยที่ไม่อ้วนด้วย ก็แค่วันไหนกินของมันของทอดเยอะวันนั้นเราก็ลดแป้งไงและเวลากินของมันของทอดอย่ากินเป็นแป้งทอดนะเช่นเฟรนช์ฟรายอย่างเงี้ยบางคนถามว่าเฟรนช์ฟรายของมันของทอดกินได้ไหมคะเฟรนช์ฟรายคือแป้งที่เอาไปทอด เวลาที่แป้งกับของทอดหรือน้ำมันอยู่ด้วยกันเนี่ยระบบพลังงานของเราเนี่ยมันจะงงว่าไม่รู้จะใช้แป้งหรือจะใช้ไขมันดีแล้วมันจะพังโอเคไหมนะครับเนาะแต่ถ้าสมมติคุณจะกินข้าวกะเพราแล้วจะกินไข่ดาวบ้างอันนี้น้ำมันไม่ได้เยอะไม่เป็นไรไม่ว่ากันใช้ชีวิตได้ปกติเลยถ้าคุณเข้าใจอ่ะนะซึ่งอันเนี้ยคือเรื่องของอาหารวิธีง่ายๆเลยนะครับกินโปรตีนให้อิ่ม แล้วลดปริมาณแป้งลง วันไหนจะกินไขมันวันนั้นลดแป้ง แค่นี้เดี๋ยวก็ผอม 1 เดือนยังไงก็เปลี่ยนแปลงเหมือนที่หมอหนึ่งเอานักเรียนของหมอหนึ่งให้ดูเลยนะครับ พอเราเริ่มลดไปเรื่อยๆ แรกๆเนี่ยคุณอาจจะไม่ต้องออกกำลังกาย ถ้าน้ำหนักเราเยอะ เช่นบางคนน้ำหนัก100กว่ากิโล โหให้ไปออกกำลังกายวันหนึ่ง30 นาทีออกไม่ไหวหรอก แต่ถ้าคุณปรับอาหารได้ถูกต้องช่วงแรกๆ ร่างกายจะยอมเอาไขมันออกโดยที่แทบจะไม่ได้ออกกำลังกายเลย แต่เชื่อผมนะ เมื่อน้ำหนักคุณเริ่มลดลง คุณจะเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย ขนาดไม่ได้ออกกำลังกายยังลดได้ขนาดนี้เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราออกกำลังกายสัก5นาที10นาทีอ่ะ มันจะต้องดีแน่ๆเลย พอเห็นภาพไหม สิ่งสำคัญระหว่างทางตรงเนี้ย เนี่ย ระหว่างทางตรงเนี้ย มันไม่ใช่ว่าวันนี้น้ำหนักลดกี่กิโลนะ จำไว้เลยนะ คนที่ลดน้ำหนักนะ บางคนลดน้ำหนักจนเป็นโรคซึมเศร้า เพราะชั่ง พรุ่งนี้ก็ชั่ง มะรืนก็ชั่ง ตื่นมาชั่งทุกวันเลย วันนี้น้ำหนักลด3ขีด วันนี้น้ำหนักเพิ่ม3ขีด วันนี้ลด3ขีด โฟกัสอยู่แค่เนี้ย ซึ่งผมบอกเลยนะว่าร่างกายเวลามันลดน้ำหนักนะ มันไม่ได้ลดน้ำหนักแบบนี้นะ น้ำหนักมันไม่ลดทุกวันนะ ถ้าน้ำหนักเราลดทุกวันเราป่วยแน่นอน แต่ร่างกายเรามันจะพยายามรักษาสภาพด้วยการลดนิ่ง ลดนิ่ง ลดนิ่ง ลดนิ่งแบบนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณชั่งคุณลด3โล พรุ่งนี้คุณชั่งคุณอาจจะอยู่เท่าเดิมก็ได้ มะรืนชั่งอาจจะอยู่เท่าเดิมก็ได้ แต่อยู่ดีๆพอหยุดชั่งปั๊บสัปดาห์หน้ามาชั่ง มันลดอยู่ดีๆลดไป1กิโล พอเห็นภาพเปล่า ใครที่เคยทำแบบนี้จะรู้เลยว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นระหว่างทางอย่าไปโฟกัสทุกวันว่าน้ำหนักจะลดเท่าไหร่ สัปดาห์หนึ่งชั่งครั้งหนึ่งพอ แต่ให้โฟกัสว่าร่างกายของเราหรือในแต่ละวันเนี่ยเรามี winning day อะไรเล็กๆบ้าง อันเนี้ยในกลุ่มเรียนหมอหนึ่งจะใช้คำว่า winning day นะ เราพูดกันจนติดปากแล้วว่าเรามีอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เราสามารถชื่นชมเราได้บ้างในแต่ละวัน เช่นวันนี้ตื่นมา เฮ้ย ส่องกระจก รู้สึกว่าไขมันที่อยู่ตรงกรามตรงนี้มันหายไปอ่ะ ดีจัง เฮ้ย วันนี้ใส่เข็มขัดแล้วรู้สึกสบายขึ้นอ่ะ ดีจัง เฮ้ย เรานอนหลับสนิทขึ้นจากการที่เราเริ่มปรับอาหารลดน้ำหนักอ่ะ ดีจัง พอเห็นภาพไหม การที่คุณชมตัวเองในจุดเล็กๆแบบเนี้ย มันคือการสร้างความเชื่อสร้างกำลังใจ ดีกว่ามานั่งดูว่าวันนี้น้ำหนักจะลดเท่าไหร่อ่ะ เพราะอะไร เพราะมันไม่ลดทุกวันอยู่แล้วนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นพยายามหาจุดดีๆ แล้วก็ชมตัวเองบ่อยๆ ไม่รู้จะชมที่ไหนมาชมอยู่ใต้คอมเมนต์เนี่ยนะ มาพูดให้ผมฟังก็ได้ว่าวันนี้ร่างกายเราเปลี่ยนไปยังไงบ้าง แล้วพอเราเริ่มปรับอาหารได้แล้ว เราก็จะไปปรับเวลาการทาน หรือที่เราเรียกว่าการทำ IF คลิปนี้หมอหนึ่งอาจจะไม่ได้ลงละเอียดนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วเพิ่งพูดเรื่อง IF ไปเอง แล้วก็มีคลิปอื่นๆเกี่ยวกับ IF ด้วย เข้าไปดูในช่องได้ ใครที่ไม่เคยติดตาม ไม่เคยกดติดตามนะ กดติดตามไว้แล้วกลับเข้าไปดูนะ ไม่หวงเลยนะครับ เนาะ ความรู้นะ เอาไปปรับใช้เนาะ แล้วก็ปรับอาหารได้ดี คุณก็ไปโฟกัสที่การออกกำลังกาย การออกกำลังกายเนี่ยมีอยู่2แบบหลักๆ คือ1 cardio เช่นอาจจะวิ่งว่ายน้ำถูกไหม เน้นเป็นการออกกำลังต่อเนื่องให้หัวใจได้เต้นนะครับ แล้วก็การออก weight training หรือการออกที่ใช้กล้ามเนื้อ ควรทำควบคู่กัน แต่อย่าไปเชื่อใครนะว่าต้องออกวันหนึ่งชั่วโมงหนึ่งต้องออกวันหนึ่ง45 นาที ผมบอกเลยนะ ถ้าคุณมีเวลานะ 10-15 นาทีต่อวันในการเริ่มต้นนะ ก็ดีมากๆแล้ว หรือบางคนที่น้ำหนักตัวเยอะๆนะ ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเลย 10 นาทียังเหนื่อยเลย เริ่ม 5 นาทีได้ไหมอ่ะ 5 นาทีพอไหวไหม เปิดคลิปเต้นตามเขา 5 นาที จบ5นาทีปั๊บเขาจะออกต่อช่างเขาเราหยุดแล้วเราชมตัวเองโอ้โหนี่5นาทีเราเก่งมากวันรุ่งขึ้น6นาทีได้ไหม6นาทีอย่าบอกว่ามันน้อยนะเพิ่มมา1นาทีนี่คือเพิ่มขึ้นมา 20% นะ ถูกไหมพอผ่านไป1เดือนคุณอาจจะออกได้เป็นไง10นาที15นาทีแล้วอะ ถูกป่ะเดี๋ยวพอทำไปเรื่อยๆมันกลายเป็น30นาทีโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยเพราะอะไรเพราะคุณเก่งขึ้นเรื่อยๆไง โอเคป่ะนะครับให้กำลังใจเยอะๆชมตัวเองเยอะๆพอเราหันมาดูอีกทีนึงเราอาจจะลดไปแล้ว10กิโล15กิโลแล้วก็ได้อะมันคือความภูมิใจลดน้ำหนักเป็นเรื่องนึงที่ยากนะถ้า เราไม่มีกำลังใจแต่เมื่อไหร่ก็ตามมีกำลังใจนะโคตรง่ายเลยโอเคป่ะนะครับเนาะที่ผมกล้าพูดเพราะผมลดน้ำหนักให้คนมา 20,000 กว่าคนแล้ว มั่นใจว่าเกิน 100,000 กิโลด้วย keyword เลยแค่นี้เองอะมีความรู้ให้ถูกต้องนะต้องเชื่อว่าตัวเองจะทำได้นะดูคนที่เขาลดได้บ่อยๆนะหาสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะถ้าไม่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมก็จะเข้าไปอยู่กับเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มเรียนของหมอหนึ่งก็ได้ไม่ได้บังคับเลยหรือจะลองลดเองอยู่ในช่อง YouTube เนี่ยก็ได้เนาะแต่ขอให้มีกำลังใจเท่านั้นเองนะครับเนาะแล้วพอเราได้น้ำหนักที่เราพอใจเราค่อยไปเรียนรู้ต่อว่าทำยังไงเราจะไม่กลับไปโยโย่ทำยังไงที่เราเจอปัญหาน้ำหนักนิ่งบางคนน้ำหนักเยอะลดไป10กิโลปั๊บน้ำหนักมันอาจจะลงช้า เอ้ยมันจะแก้ปัญหาน้ำหนักนี่ยังไงเห็นไหมชีวิตมันเหมือนชีวิตเลยนะทำไปเรื่อยๆปั๊บจะเจอปัญหาแต่เรามีสติปั๊บเราจะรู้ว่าโอเคเดี๋ยวเราดูก่อนว่าปัญหานี้เกิดจากอะไรแก้ยังไงไม่ใช่ว่าบางคนเจอน้ำหนักนิ่งน้ำหนักตันเสร็จปั๊บเอาใจลงไปเล่นกับการลดน้ำหนักโหยทำไมน้ำหนักมันนิ่งอ่ะทำไมเราทำไม่ได้อ่ะไอ้คำถามพวกเนี้ยมันจะผุดขึ้นมาเป็นเรื่องธรรมดาแต่พอเรามีสติปั๊บเราจะรู้ว่าโอเคตอนนี้เจอปัญหาน้ำหนักนิ่งนะน้ำหนักนิ่งเกิดจากอะไรอ่ะไม่รู้ปั๊บไปหาข้อมูลมาถามหมอหนึ่งปัญหานี้มันเกิดจากอะไรอ๋อมันเกิดจากแบบนี้ แก้ได้ไหมแก้ได้รู้สาเหตุทำไมจะแก้ไม่ได้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็อันเนี้ย0 ถึง 10 โลอ่ะไม่ยากหรอกแต่อยากให้เริ่มต้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือตอนเริ่มต้น ต้องมีตัวเปรียบเทียบต้องมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต้องเชื่อว่าตัวเองจะทำได้ระหว่างทางอย่าปรับทุกอย่างพร้อมกันวันเดียวค่อยๆปรับไปทีละอย่างดีขึ้นวันละ 1% เนี่ยดีขึ้นวันละ1นาทีก็ 20% แล้วถูกไหมและดีที่สุดในจุดที่ทำได้ keyword ประจำตัวหมอหนึ่งเลยนะดีที่สุดในจุดที่ทำได้วันนี้5นาทีก็5นาทีวันนี้ออกได้6นาทีก็6นาที10นาทีก็10นาทีโอเคไหมนะครับเนาะแล้วสุดท้ายคุณก็จะเป็นเหมือนนักเรียนของหมอหนึ่งเนี่ย6วัน1สัปดาห์ชีวิตร่างกายเปลี่ยนแล้วอ่ะทำไมจะเชื่อว่ามันเปลี่ยนไม่ได้ในเมื่อมันมีคนเขาทำได้อ่ะถูกป่ะนะครับเนาะ1เดือนอ่ะ7กิโลอ่ะทำไมจะทำไม่ได้อ่ะสุขภาพดีขึ้นด้วยเนาะเพราะฉะนั้นก็ปีใหม่แล้วนะครับอยากให้ทุกคน challenge กับตัวเองนะเริ่มต้นวันนี้เลยยิ่งดีหรือพรุ่งนี้ก็ได้แต่ให้ชมตัวเองเยอะๆอย่าดูถูกตัวเองนะครับว่าจะทำไม่ได้ที่ผ่านมาที่คุณลดไม่ได้ไม่ใช่ว่าคุณไม่เก่งนะคุณแค่ไม่มีวิธีที่ถูกต้องคุณแค่ยังไม่เชื่อว่าคุณจะทำได้และคุณไม่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมแค่นี้เองนะครับเนาะส่วนใครที่ถามว่าไม่อยากลดน้ำหนักด้วยตนเองไม่อยากลองลุยไม่อยากลุยเองไม่อยากแก้ปัญหาเองแล้วอยากเรียนกับเพื่อนๆแบบนี้ด้วยก็ add ไลน์ไปได้นะครับ Line @healthyhero เนาะจะมีทีมงานคอยบอกว่าเข้ากลุ่มเรียนยังไง ใครที่เข้ากลุ่มตอนนี้จะได้สิทธิ์เข้ากลุ่มเรียนตลอดชีพจนกว่าจะได้น้ำหนักที่พอใจด้วยนะ แล้วผมคอยตอบคำถามอยู่ในนั้นด้วย ส่วนใครที่อยากเริ่มต้นลดน้ำหนักด้วยตัวเองนะครับหมอหนึ่งเป็นกำลังใจให้นะ เข้ามาดูคลิปบ่อยๆ ก็จะเห็นเพื่อนๆที่เขาลดน้ำหนักได้แบบเนี้ยหมอหนึ่งจะเอามาลงให้อยู่เรื่อยๆให้คุณเป็นกำลังใจว่าไม่ได้ลดน้ำหนักอยู่คนเดียวโอเคไหมนะครับเนาะหรือใครที่อยากดูรายละเอียดหมอหนึ่งทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่อยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับนะเผื่อใครดูจาก Facebook กับ YouTube ก็จะมีอยู่ในลิงก์ปักหมุดเนาะหรือจะแอดไลน์ไว้ก็ได้เผื่ออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากทีมงานนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็ปีใหม่แล้ว 2024 นะครับอย่าทำแต่งานนะโดยเฉพาะใครที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับสุขภาพสำคัญมากๆเขามักจะบอกว่าคนเราพออายุเยอะขึ้นใช่ไหมจะมีอยู่3อย่างคือสุขภาพเวลาแล้วก็เงินทองเขาบอกว่าตอนที่เราอายุน้อยๆเนี่ยเราจะมีสุขภาพดีมีเวลาแต่เงินทองยังหาเองไม่ได้พอเราเริ่มเข้าวัยกลางคนเรามักจะมีเงินทองมีสุขภาพอยู่เพราะยังไม่แก่แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาพอแก่ไปแล้วเนี่ยเวลามีละเกษียณละเงินทองก็มีละแต่ว่าสุขภาพไม่ดีมันเป็นแค่สถิติของคนส่วนน้อยผมเชื่อว่าถ้าคุณเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เราสามารถ balance ชีวิตไปได้ทั้งในเรื่องการงานเรื่องสุขภาพและเรื่องครอบครัวนะครับเนาะก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับส่วนใครที่จะลดน้ำหนักในกลุ่มเรียนก็ไปเจอกันในกลุ่มนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับหมอหนึ่งจะลงคลิปช่วง 1:45 ปีนี้มีคอนเทนต์ดีๆเยอะมากๆเลยนะครับแล้วพบกันคลิปถัดไปนะครับชมคลิปหมอหนึ่งจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอหนึ่งนะครับส่วนคลิปอื่นๆที่น่าสนใจกดดูจากทางซ้ายมือได้เลยครับส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตในกลุ่มเรียนกับหมอหนึ่งนะครับกดดูรายละเอียดจากทางขวามือหรือดูรายละเอียดจากลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับ